สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สานความปังต่อจากลิซ่า BLACKPINK สิ้นสุดการรอคอยสำหรับแฟนคลับชาวไทย ปังมาก YG เปิดตัวแคนนี่เด็กไทยในโปรเจกต์ BABYMONSTER เทรนนี่ที่เตรียมเดบิวต์ภายใต้สเตจเนม CHIQUITA โชว์ร้องเพลงเสียงใสรอสานความปังต่อจากลิซ่า BLACKPINK สิ้นสุดการรอคอยสำหรับแฟนคลับชาวไทย เรียกกระแสความนิยมได้จากแฟนเพลงทั่วโลกเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบสาม ช่อง YouTube YG Entertainment ได้ออกมาโพสต์คลิปที่มีชื่อว่า Baby Monster Number three Chiquita Live Performance ภายในคลิปจะมีข้อความแนะนำตอนต้นขึ้นว่า Chiquita from Thailand เป็นการแสดงให้เห็นว่าเด็กฝึกหัดหรือเทรนนี่ที่กำลังเปิดตัวเป็นสาวน้อยวัย สิบสาม ปีจากประเทศไทย โดยมีแฟนคลับหาข้อมูลเพิ่มเติมว่า Chiquita ซึ่งเป็น stage name ของน้องแคนนี่มาจากภาษาสเปนที่แปลว่าสาวน้อย ในคลิปการแสดงดังกล่าวจะเป็นภาพวิดีโอขาวดำที่มีน้องแคนนี่นั่งร้องเพลงอยู่บนเก้าอี้ โดยเธอได้โชว์เทคนิคการร้องและน้ำเสียงใสกังวาน จนทำเอาหลายคนอึ้งและพากันชื่นชมความสามารถที่เกินอายุของเธอ ทั้งนี้การที่ค่าย YG เปิดตัวน้องแคนนี่หรือชิกิต้ามาในฐานะสายร้องเพลง หรือที่เรียกกันว่า vocal ค่อนข้างสร้างความแปลกใจให้กับแฟนๆไม่น้อย เนื่องจากก่อนที่จะมีการเปิดตัวได้มีคนเจอคลิปเต้นของน้องแคนนี่สมัยที่ยังอยู่ประเทศไทยเป็นจำนวนมากทำให้เชื่อว่าน้องแคนนี่จะเดบิวต์ในฐานะ main dance ของวง เช่นเดียวกับรุ่นพี่อย่างลิซ่าที่เป็นนักเต้นหลักและแรปเปอร์ของ BLACKPINK ด้านประวัติส่วนตัวของชิกิต้ามีคนเปิดเผยออกมาว่าเธอมีชื่อดั้งเดิมคือริรัชชาพรเดชาพิพัฒน์หรือแคนนี่เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันเก้า ปัจจุบันอายุเพียง สิบสาม ปี พื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดนครราชสีมา เข้าเป็นศิลปินฝึกหัดของ YG ตั้งแต่เมื่อช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมระยะเวลาฝึกฝนทั้งสิ้น หนึ่ง ปี หก เดือน และเป็นน้องเล็กของวง นอกจากนี้เธอยังเป็นน้องสาวของ Copper The Star อีกด้วย สำหรับโปรเจกต์ Baby Monster ปัจจุบันได้มีการเปิดตัวสมาชิกออกมาอย่างเป็นทางการทั้งสิ้น สาม คน โดยมีการคาดการณ์ว่านอกจากน้องแคนนี่แล้ว ยังมีเด็กไทยอีกคนที่อยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วย ซึ่งหลายคนเดาว่าคือน้องแพรนางแบบรุ่นเล็ก ที่เป็นเทรนนี่ที่ลิซ่าเคยพูดถึงเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมางานนี้คงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าน้องแคนนี่และโปรเจกต์เด็กเทรน Baby Monster จะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ เพื่อรอลุ้นวันเดบิวต์และดูความสามารถเด็กไทยบนเวทีโลกไปพร้อมๆกันท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก อี News ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ